อ่ะ มา เป็น Five Nights at Freddy ภาคสองนะ ต่อตอนที่สองคือถ้า ได้ยินเสียงรบ
ยังสู้กับมังกรสำเร็จ
ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า อันนี้มันเสียงจาก ปิงคุงนะฮะ ก็สิเกมดังใช้ได้ <laughs> ไปต่อขึ้นที่สองกันเลย จะผ่านหรือเปล่าวะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดไมค์ไว้ดีกว่า เอาละโอเค ถ้าผมตกใจ จะได้ คุณปิ๊งจะได้ตกใจไปด้วยโอเค
ที่นอนอย่างเดียว
เฮ้ย
Uh, hello, hello. Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem.
คืนที่สอง
You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
ลืมลืมลืม
Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
โอ้
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around,
อ่ะหา ยังไม่หายนะ
but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
ไม่ต้องเงียบ
Uh, I love those old characters.
เฮ้ยพี่แบบ ลืมปิดไฟเห
Uh, did you ever see Foxy the Pirate?
รอ
ตัวอื่นจะมาหรือเปล่า
Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Uh, hey, listen. Uh, that one was always a bit twitchy.
สี่
Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
โอ้ลืมไปคือ
Those older models would always get disoriented with bright light.
แบบ เอ้ย
It would cause a system restart or something.
โห เกือบ
Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
อ่ามัน มืดนะก็ปรับ เอ๊ะ ไอ ชิคเก้นฟ็อก
They might look at the plate for a few seconds.
อีกแล้ว
Uh, that glitch might have carried over to the newer models too.
บอน นี่ อืม ตัวอะไรอะ
Uh, one more thing.
ตัวอะไร อะ
Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing.
เอา
It's always
ฮัลโหล
thinking, and it can go anywhere.
ฮัลโหล
Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
สวัสดี เพื่อน อ้าว ความบรรลัยเริ่มขึ้น
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem.
ความ บรรลัยได้เริ่มขึ้นแล้ว
Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
ไฮไฮไฮสวัสดีเพื่อน
อะไร
สวัสดีเพื่อน เอ่อ เอาแมงเกิลหาย อะไรมาเข้ามา วันนี้ อุ้ย ตกใจหมด หาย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  อะไรมาเข้าท่อวะ เดี๋ยวใครสอนท่ออะไรอ่ะ
ให้พี่ ดูหลัง
โอ้เกือบเกือบ เชี่ย หวานแล้ว เชี่ยตกใจ สรุปมาคืนที่สอง ตายรอบแรก ถ้าตายรอบนี่ผมไม่เล่นเลยนะ อาจจะเล่นก็ได้อาจจะเล่นต่อ เนี่ยนะปล่อยให้มัน อ่า ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปเจียพลังงานไว้เถอะตอนแรกตอนแรก ตัวหา ใช้พลังงาน อ่ะยังไม่หายนะ ยังยัง ยังไม่มีตัวไหนหาย ซี่อยู่ไหน ฟ็อกซี่น่าจะอยู่ตรงอื่น หายไปยัง หายยัง
เฮ้ยไอตัวพวกตัวพักเนี่ยดูให้ดีด้วยนะ
ยัง เงียบ อะอะไรนะ เดี๋ยว อ่ะยังไม่หายยังไม่หาย ยังไม่หายว่ะ
ระวัง ระวังทอยจิก้ากับทอยทอย บัดดี้เออ ด้วย
ชิคเก้นป๊อก เมื่อกี้เลยแล้ว เออความแนะนำมาจากฟิงค์แต่เขาไม่ได้ยินหรอก เสียงเกมมันดัง เนี่ยมันต้องทำให้เมาส์มันไวมาก หายไปตัวหนึ่ง อยู่ไหน อยู่นี่ปาร์ตี้ลุมสองไม่ดิปาร์ตี้ลุมสามเออ เอาหายไปอีกตัวแล้ว
ฟ็อกซี่ ล็อกซี่ด้วย
เอาลูก ว่ามันไล่เริ่มใหม่ละ เฮ้ย แมงเกิลมันอยู่ตรงนี้อยู่ เอา ต้องทำ ต้องเปิดเป็นกล้องรัวๆ
ผมอยากว่ามันฆ่าผมว่า
โอ้ย
เฮ้ยเดียว
มาพอดี เอ้าแมงเกิลหาย
ด้วยผมฆ่าด้วยเอ่อ อะไรดีอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะใครมันมา
เทียนสีฟ้า
เอ้า
เอ่อฆ่าด้วย
เฟดดี้เฟดดี้หาย
ฆ่าด้วยเทียนแล้วกัน
เย้
เอาเป็นเทียนสี
โอ้โห มากันอะไรเยอะแยะ ฟ็อกซี่ ทำไมมันมาไวขนาดนี้
ฟ้า
ออกไป
เทียนสีฟ้า
ออกไป ออกไปดิฟ็อกซี่ ออกไปคว้างมัน ออกไป ออกไปสักที เอ้ย
เทียนสีฟ้า
ไอ้บอลลูนไป
เอา ฆ่าได้
เออ เฮ้ยเกือบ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  อย่าเพิ่งตายอ่ะขอร้องแหละ
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าจะฆ่าได้
หาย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  อยู่ป่ะ ไม่มีใจรู้
เออ
ไม่มีใจรู้เลย สามละ สวัสดีบอลลูนบอย
ก็สะอาด
ใส่หมวกไว้ก่อนเผื่อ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  ไปยังเก็บไปละ ฟ็อกซี่ใหม่แล้ว ออกไป
คนตายไหม
ฮะมันไม่ตายอ่ะไอ้ฟ็อกซี่อ่ะเร็ว
คนตายบอกด้วย
ไป ไม่รู้ทำไมอ่ะมันมันไปเอ้ยมันไป บอลลูนบอยขโมยถ่าน เดี๋ยวนะ
ก็ ก็
โอ้ย ไปไปดิไปดิ เออ
เดี๋ยววะ
เอ้ยมาพอดี ไม่ได้เอ็ม ฮาเอาไทย ให้โหลให้โหล ให้โหลให้โหล ให้โหลให้โหลโหลโหล โหลโหลโหล ผ่านได้ไหมเนาะ ผ่านได้ไหมเนาะ ออกไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไป
มันขึ้นมันอยู่มันหัวหรือเปล่า มีใครมาให้เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลไฮ อันนี้มัน โอ้ยมันอยู่ข้างบน เดี๋ยว ตีสี่แล้ว
ตาย ตายใช่ไหม
Game over เฟดดี้อยู่หน้ามัน ยากว่ะ ทำไมมันยากขนาดเนี้ย คือแรกมันชิวๆนะ ฟ็อกซี่มันก็แบบมาหา โดนใส่หน้า โดนถ่ายแล้ว ต้องเติมพลังไม่ไอเครื่องดื่มมันไม่เติมพลังมัน อ่าพลังงาน เหลือเหลือ ดูกล้องไม่ไหวแล้ว เช็คเช็ค ไอคอนเนอร์ โอเคอยู่เหมือนเดิม ไม่หาย ตอนนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม น่าจะมาช่วงตีหนึ่งเพราะฉะนั้นสบายใจได้อยู่ ไม่ค่อยรู้ pattern อะไรมันหรอก เอาตัวให้รอดก็พอแล้ว มันไม่มีตัวอะไรมา เสียงอะไรวะ ใช้พลังงานไปเยอะแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวตีหนึ่งมัน หวัดดีแมงเกิล ผู้ พังของเรา อย่าพึ่งนะแมงเกิล อย่าพึ่งมาเด้อ โอ้หายไปหนึ่งตัว หายไปหนึ่งตัวมันต้องมาอยู่ที่ท่อที่ไหนสักที่นึงเอ้ยเออมันอยู่นี่ เอามันหาย แมงเกิลหาย อยู่ตรงไหนอะแมงเกิล จะบอกนะ มันอยู่บนหัว แมงเกิลหายว่ะ โอ้ยจัง มันไม่หายไป อยากขยับ เอาแมงเกิลหายแล้ว โอ้ยแมงเกิลมันมาหาใคร ใส่หมวกไปก่อน ถ้ามันยังปลอดภัย แมงเกิลปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ มีคนลงท่อมีคนลงท่อ เอาวุ้ย เฉระแวงมาก ระแวงระแวง ปีศาจก็ทีเหรอแล้ว เฮ้ย เกือบเอาหน้ากากออกแล้วเมื่อกี้ ตัวอะไรอะเมื่อกี้วันนี้เหรอ ไปออกไป เดี๋ยวไปค้างมัน ไป ยังไม่ไป ไปออกไป เฮ้ย สงสัยมันน่าจะไปแล้ว เอ้ย ฟ็อกซี่ไปแล้วแต่ที่มันยังไม่ไปอีก เออไปสักทีโธ่ มันไม่ได้กลับไปอยู่ที่เดิมหรอก มันกลับ ตรงนี้หรือเปล่า โอ้มันกลับมาตรงนี้เออดีหน่อย เฮ้ย ลุงบอยหาย โอ้ย เอ้ยออกไป อ้าว เปิดเปิดจนกว่ามันจะไปอ่ะเออ มีคนลงท่อมีคนเป็น impostor มันน่าจะไปแล้ว เกือบ ไม่ได้ เออ ไปแล้ว อีซี อีซี มาดู มันก็หาย บอลลูนบอยมา ไปใส่ ใส่ก่อนเดี๋ยวบอลลูนบอยมันเข้ามา หายไปยังหรือหายไปแล้ว เอ้ยมันยังมาอีก เออไปทันทีมันถูก ลืมลืม ชิก้ามาอีก มา สี่ห้าแล้ว เดี๋ยวนะมันจะมา ฟ็อกซี่มาอีก บทลงโทษแล้วฟ็อกซี่มันจะมาบ่อยเกินไปแล้วนะ เออ ไปยัง ไปแล้ว อืม
เออ
อืม ตีห้าตีห้าเร็วตีหกเร็ว จะมีตัวอะไรมา วันนี้แล้ว ไฮไฮฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเพื่อน Yes! ว้าวผ่าน โอ้ ผ่านสักทีโอ้โหผ่านจะผ่านคืนที่สอง เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตที่ผ่าน บอนนี่มันมอง อ่าชิก้าก็มองทำไมมันมองกันวะ เอามอง มองหน้าหาอย่างนะ ต้องอยู่นิ่ง It's me Mario คืนที่สามคิดว่าจะเล่นไหม ไม่ ไม่แน่นอน พลังงานเหลือหนึ่งแล้วแล้วชนะพอดี โอ้ เหนื่อยโคตร โอ้โหโคตรเหนื่อย ไม่ติด เออ โอ้ยเล่นมาสิบแปดนาทีโอ้เล่นเหมือนแบบ โอ้โห ก็น่าจะชอบเลยกว่าเล่นแล้วด้วยสำหรับนี้ไม่อาจจะมาเกี้ยแต่แค่